สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ดาวก็อยู่ใน greenhouse นะคะ อยู่ในสวนหลังบ้านนะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะ ผักบุ้งนะคะ ที่ดาวปลูกนะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักบุ้งที่ดาวปลูกนะคะ ดาวเอาโรยนะมันก็เกิดนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นจริง ๆ เป็นหอมแดงนะคะ เราก็เก็บไปกินแล้วนะรอบหนึ่งเก็บใบมันไปกินนะคะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ กำลังขึ้นอย่างสวยเลยนะ มีต้นมะเขือเทศด้วยนะคะเพื่อนๆ มะเขืออันนี้คือต้นมะเขือเทศนะคะ คือมันเกิดเองนะ ไม่ได้ปลูก น่าจะมาจากปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพริกนะ ไอ้สีฟ้าฟ้าเนี่ยเป็นไอ้แก้นะ ไม่ให้สลักเข้ามานะคะ มันชอบมากินใบค่ะ มันชอบมากินใบเห็นไหมใบขาดเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือเทศนะคะ ต้นมะเขือเทศ อันนี้ก็เพื่อนให้มานะคะ เป็นมะเขือเทศแล้วก็แคนตาลูปนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหอมนะคะ ไม่ใช่หอมแดงนะ ใบหอมนะคะ แล้วก็จะมีผักบุ้งด้วยค่ะ แล้วก็มีสะระแหน่นะสะระแหน่สะระแหน่ฝรั่งสะระแหน่ฝรั่งก็คล้ายๆไทยนะ 99%อีก 1%แค่ว่าเหมือนต้นมันใหญ่กว่าเนาะ บ้านเรามันจะเล็กกว่า เนี่ยค่ะ ผักบุ้งดาวเริ่มเกิดเยอะแล้วเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้คือต้นอ่อนมันนะ ผักบุ้งเห็นไหม เริ่มเกิดเยอะแล้ว เรือนกระจกก็พังพังค่ะ <laughs> เรือนกระจกพัง ปีนี้นะโควิดไปซื้อมาเปลี่ยนไม่ได้นะ เห็นไหมพังหมดแล้ว อันนี้ก็ขึ้น แต่มันก็ยังพอปลูกของเกิดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ผักบุ้งผักบุ้ง เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีนึงก็ตอนมันโตนะคะ เราจะมาดูกันอีกทีนึงก็ตอนมันโตนะเพื่อนๆ ปลูกผักที่ต่างแดนนะคะ เราไม่ค่อยได้ปลูกทุกปีหรอกค่ะ ปีที่แล้วไม่ได้ปลูกเลย เพราะว่าทำงานค่อนข้างแบบเยอะมาก ปีนี้คือกักตัวเนาะไม่มีอะไรทำก็เลยเนี่ยแหละค่ะ ปลูกผักปลูกหญ้ากิน <laughs> นี่ก็บัวนี่ฟืนนะ เอาไว้ไปเผาในบ้านที่บ้านมีเตาผิงนะคะ แฟนดาวชอบนะคะ ต้นไม้หลังบ้านนะคะ ตัดต้นไม้หลังบ้าน ตัดแล้วก็เอามาทำฟืน ส่วนข้างหลังก็เป็นตอนแรกดาวโรยไอ้นั่นนะคะ เหมือนคะน้าฝรั่งอะเนาะทีนี้แมวมันมาขี้ค่ะ ดาวก็เลยปลูกใหม่เลย ปลูก ปลูกถั่วฝักยาวบ้านเราไม่รู้จะเกิดไหม แต่จริงๆดาวเอาไปห่อไว้ในทิชชู่อะไรเรียบร้อยนะคะ มันโผล่มาเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ดาวก็เลยลองเอามาลงดินข้างหลังดูเผื่อมันจะเกิดเนาะ จริงๆ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวนะคะ เนี่ยค่ะ ดาวเอาลง ไม่รู้จะเกิดไหม เดี๋ยวจะค่อยๆมาอัปเดตให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามดาวอยู่เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ